เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่า ใหญ่มาก นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของ Meta Ads ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราทำโฆษณากันไปแบบพลิกฝ่ามือเลย นี่ไม่ใช่แค่อัปเดตเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือการ Great Reset หรือเรียกว่าล้างบางระบบโฆษณาทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ซึ่งจะกระทบกับทุกคนที่ใช้ Meta Ads ภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้แน่นอน ประโยคนี้คือสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ยุคแห่งการควบคุมด้วยมือจบสิ้นแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ยุคเผด็จการโดย เอ ไอ มันคือภาพที่ชัดเจนมากว่า Meta กำลังจะบอกเราว่า เฮ้ ต่อไปนี้เนี่ย เอ ไอ จะเป็นคนคุมเกมทั้งหมด ไม่ใช่นักการตลาดที่คอยปรับนู่นนิดนี่หน่อยเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว และคำถามคือทำไม Meta ต้องทำขนาดนี้ ก็เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับจูนฟีเจอร์ครับ แต่มันคือการรื้อโครงสร้างใหม่หมดเลย Meta กำลังประกาศสงครามกับนักยิงแอดสายเก่าๆ ที่ยังยึดติดกับวิธีการเดิมๆ ใครที่ยังมานั่งซอย Interest ยิบย่อย หรือคอยมานั่งเปิดเปิดปิดปิดแอดเอง บอกเลยว่ากลยุทธ์พวกนั้นน่ะ มันจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วครับ โอเค ในเมื่อเกมมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วเราจะรอดและเติบโตในโลกใหม่ที่ เอ ไอ เป็นใหญ่ได้อย่างไง คำตอบมันอยู่ในกฎใหม่ ห้า ข้อนี้แหละครับ ซึ่งเรากำลังจะเจาะลึกกัน และนี่ก็คือ ห้า เสาหลักที่เราต้องยึดไว้ให้มั่นในยุค เอ ไอ นี้ครับ หนึ่ง. การกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบที่เราเคยทำทำกันมาน่ะ มันตายไปแล้ว สอง. Data Signal คือออกซิเจน ขาดไม่ได้เด็ดขาด สาม. Creative หรือตัวโฆษณาของเรานี่แหละ คือการ Targeting รูปแบบใหม่ สี่. Advantage Plus คือผู้จัดการกองทุนคนใหม่ของเรา และสุดท้ายเลิกดูตัวเลขสวยๆ แล้วหันมาโฟกัสที่ผลลัพธ์ทางธุรกิจจริง ๆ ได้แล้ว เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละข้อกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่กฎข้อแรกเลย targeting is dead คือลืมไปได้เลยครับไอการมานั่งเลือก interest แบบเจาะจงสุดๆ อย่างคนชอบแต่งรถ หรือคนชอบ mechanical keyboard เพราะตอนนี้ Meta เขาจับรวมหมวดหมู่ความสนใจพวกนี้เข้าด้วยกันจนแทบไม่เหลือความละเอียดแล้ว การที่เราพยายามไปตีกรอบให้มันแคบลงเนี่ย มันเหมือนกับการไปมัดมือมัดเท้า เอ ไอ ไม่ให้มันทำงานได้เต็มที่ ตอนนี้กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือยิงแบบกว้างๆไปเลย Broad is king แล้วปล่อยให้ตัวคอนเทนต์โฆษณาของเรานี่แหละทำหน้าที่คัดกรองคนที่ใช่เข้ามาเอง ต่อกันที่ข้อ สอง นะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆ มาก ๆ เลย Data Signal ก็คือสัญญาณข้อมูลเนี่ย มันสำคัญเหมือนออกซิเจนเลยครับ ในยุคที่ความเป็นส่วนตัวมันเข้มข้นขึ้นทุกวัน การใช้แค่พิกเซลอย่างเดียว มันไม่พอแล้วจริง ๆ เพราะข้อมูลที่ได้มามันจะตกตกหล่นหล่นๆไม่สมบูรณ์ ทีนี้การติดตั้ง Conversion API หรือที่เราเรียกกันว่า CAPI เนี่ย เลยกลายเป็นสิ่งจำเป็นแบบขาดไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่มี CAPI ก็เหมือน เอ ไอ มันตาบอด ไม่รู้ว่าลูกค้าหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันจะไปหาลูกค้าใหม่ๆ มาให้เราได้ยังไงล่ะครับ จริงไหม ในเมื่อเราคุม Targeting แบบเก่าไม่ได้แล้ว สิ่งเดียวที่ยังอยู่ในมือเราเต็มๆ ก็คือ Creative หรือตัวโฆษณานี่แหละครับ รูปภาพวิดีโอหรือข้อความที่เราใช้เนี่ย มันไม่ใช่แค่สื่อสวยๆ ไว้ดึงดูดคนอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือชุดคำสั่งที่เราใช้คุยกับ เอ ไอ โดยตรงเลย ถ้าคอนเทนต์เรามันตะโกนชัดๆ เลยว่า ฉันกำลังคุยกับคนที่มีปัญหาแบบนี้นะ เอ ไอ มันก็จะฉลาดพอที่จะวิ่งไปหาคนกลุ่มนั้นให้เราเองเลยครับ แล้วเครื่องมือที่จะมาช่วยเราจัดการ Creative พวกนั้นก็คือ Advantage Plus เนี่ยแหละครับ คิดภาพง่ายๆเลยว่ามันคือระบบอัตโนมัติที่ Meta สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นผู้จัดการกองทุนให้เรา มันจะตัดสินใจแทนเราหมดเลยว่าจะเอารูปไหน พาดหัวอะไร หรือจะเอาโฆษณาไปโผล่ตรงไหนให้ใครเห็น หน้าที่ของเราเลยเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ ตอนนี้เรากลายเป็นคนที่ต้องหาวัตถุดิบที่ดีที่สุด ซึ่งก็คือ Creative ที่หลากหลายเนี่ยแหละ ไปป้อนให้ระบบมันเลือกใช้เอง มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับ นั่นคือการเปลี่ยนมุมมองของเราโดยสิ้นเชิง เลิกหมกมุ่นกับตัวเลขสวยๆ ที่มันอาจจะไม่ได้ทำให้เราได้เงินจริง ๆ อย่างเช่น reach สูงๆ engagement เยอะๆ หรือ ซี ที อาร์ ดี ๆ ได้แล้วครับ เพราะ เอ ไอ ยุคนี้มันฉลาดพอที่จะมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปแล้ว มันมองไปถึงผลลัพธ์ทางธุรกิจจริง ๆ เลยต่างหาก หน้าที่ของเราคือต้องวัดผลในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ อย่าง Return on Ad Spend หรือ ROAS และ Customer Lifetime Value และก็ส่งข้อมูลพวกนี้กลับไปให้ เอ ไอ มันเรียนรู้ เพื่อให้มันไปหาลูกค้าที่จ่ายจริง และจ่ายหนักมาให้เราครับ พอเราเข้าใจกฎทั้ง ห้า ข้อแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วธุรกิจแต่ละแบบจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ลองดู สอง ตัวอย่างที่ต่างกันคนละขั้วเลยนะครับ อย่างแรกธุรกิจสกินแคร์ที่เมื่อก่อนเจอปัญหาค่า ad แพงหูฉี่ เพราะทุกคนก็แข่งกันยิงหา Interest เดียวกัน กลยุทธ์ใหม่คือ ยิง broad ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเอาเงินไปทุ่มกับการทำครีเอทีฟให้มันเยอะๆ หลากหลายหลากหลายแทน ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ reel สั้นๆ สนุกๆ คอนเทนต์แนว เอ เอส เอ็ม อาร์ สบายๆ หรือวิดีโอรีวิวจากลูกค้าจริง ๆ เพื่อให้ เอ ไอ มีวัตถุดิบไปหาลูกค้าจากหลาย ๆ มุม ส่วนธุรกิจแบบ บี ทู บี ที่จะหา Interest อย่างเจ้าของโรงงานตรงๆ ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ข้อมูลลูกค้าเก่าที่เรามีอยู่แล้ว หรือที่เรียกว่า first party data แล้วก็เขียน copy ที่จี้ไปที่ปัญหาของคนกลุ่มนั้นโดยตรงเลย เพื่อให้คนที่ไม่ใช่เขาเลื่อนผ่านไปเอง เห็นไหมครับว่าแก่นของมันก็คือการใช้ Creative กับ Data เป็นตัวนำทางให้ เอ ไอ นั่นเอง การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี้ยมันไม่ได้กระทบแค่เรื่องเทคนิคนะครับ แต่มันเปลี่ยนบทบาทของคนทำงานอย่างเราๆด้วย เราต้องพัฒนาตัวเองจากการเป็นแค่คนกดปุ่ม ไปสู่การเป็น partner ทางธุรกิจให้ได้ บทบาทเดิมๆของ Media Buyer ก็คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญหน้าแดชบอร์ด รู้ทุกซอกทุกมุมว่าปุ่มไหนทำอะไรตั้งค่าตรงไหน ซึ่งต้องยอมรับว่าบทบาทนี้กำลังจะถูกแทนที่ด้วยบทบาทใหม่ที่มันสำคัญกว่ามากๆครับ และนี่คือบทบาทใหม่ของเราครับ นักกลยุทธ์ข้อมูลเชิงธุรกิจ ซึ่งต้องเชี่ยวชาญใน สอง เรื่องหลักๆ เลย หนึ่ง คือต้องเข้าใจลูกค้าแบบลึกซึ้งสุดๆ เพื่อจะบอกทางให้ทีมสร้างครีเอทีฟได้ถูก และ สอง คือต้องเข้าใจโครงสร้างข้อมูลของธุรกิจ เพื่อจะส่งสัญญาณที่ถูกต้องไปนำทางให้กับ เอ ไอ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของยุคใหม่นี้ในประโยคเดียว ก็คือประโยคนี้เลยครับ ผู้ชนะคือคนที่มีข้อมูลอยู่ในมือ และสามารถผลิตคอนเทนต์ได้รวดเร็ว เพราะในเกมที่ เอ ไอ เป็นคนตัดสิน สองอย่างนี้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์อย่างเรายังควบคุมได้ และมันคือตัวตัดสินแพ้ชนะที่แท้จริงเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า ในเมื่อ เอ ไอ คือผู้ตัดสินแล้วเนี่ย Creative และ Data ที่เรามีอยู่ในมือน่ะ มันแข็งแกร่งพอที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะในสนามรบนี้แล้วหรือยัง เพราะอนาคตของการโฆษณาบน Meta มันได้เริ่มขึ้นแล้ว ตั้งแต่วันนี้ครับ